นะอีกจักหน่อยอีกจักบางก็เด้อดองดา
สองทุ่มได้นอนแล้ว
ต้องนอนต้องรับดอก
อืม
เอากาแฟไปใส่อีกิ
บันเท ง
เอากาแฟไปใส่อีก
อิหยัง
จังเลย
ซื้อไว้ก่อนเบอร์หกสี่
ซื้อไปก่อน ตัวอื่นไว้ที่หลังเด้
เออตัวอื่นไปที่หลังนานนานมาสิเดี๋ยวที่พาลงนรก
เจ๋ว่าลงเอวอีกแล้ว
เดี๋ยวที่พาลงหิว
เต็งห้า
หกสามเนี่ย
หกสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสาม
อืมอืมพอได้เว่าหยังดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกไปเต็งเออเอาเปิดขายหก
ลิ้นเหลือยังแค่หันไปเป็นไงอีกแล้ว
หก
สี่
สี่สี่สอง
สี่สี่สองโอ้
สนิท
ลง
สนิท
ลงสามสี่ห้าเกี่ยงเลยข่อย
เออ
ว้าย
สนิท
หาบ่มาให้จักเม็ดเลย
บ่มานะหา
เอาติงซีผู้ใดแล้วเนาะ
ของนี่ดาของเจน
สี่ไม่เจ
เป็นไร หนึ่งสองสามสี่ห้า
สมพ่อหนังตักเดี๋ยว มันบ่ดิ่ง
มันอาจจะเป็นหกตัวหนึ่งมาเป็นสองเลย
เอ้ยรู้สึกว่าหกสี่หกสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบอ้าวไป
โอเค
สี่สี่สอง
สี่สี่สองสี่สี่ดีบ่
อย่าไปมองหน้ากัน อย่ามองตาได้ไหม
สี่กลับมาอีกแล้ว
จ้ะ
ต้องเฮ็ดยังวะ
สี่นี่ว่ามาดอกหัวนี่เขาว่า แต่ว่าก็กันไว้อยู่หกสองหนึ่งสองสามสี่ห้ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
เจ๊เลยเจ้าอันไปเปลี่ยนแก๊สจักบาทมันเมื่อวาน
ร้อยเจ็ดสิบ
ขึ้นแล้วเนาะ
สี่ร้อยจ้ะ
ติงสามติงสองนี่ลูกกันหรอกกันหาสอง
หกสูงจะสิบใบเต็งหกเจ้าถอยออกมา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอามาก่อน
ขายสามเลยหาใบเด้อเจเด้อ
อืม
สี่สาม
อืม
สี่สามหกใบ
อืมหกสามตำหกสามตำหาบ่
ห้าหนึ่งสองหกห้าสองนั่นนี่เด้อ
หกห้าสอง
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 เอาเจ๊
บ่บ่บ่
เบิ่งเด้อเด้อหกมาแล้วเจ๊โดนแล้วหกสองเม็ดละเจ๊หกหกสี่
หกหกสี่
กินก่อนละหกห้าสองไง
หกสูงสิบใบเต็งหกสิบใบ
บื้อถึงสองมา
ไปเต็งสาม
สามบ่มี
เขาได้ยังวะมาเต็งสี่
หกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จะอยู่หกสูงแล้วบ่ได้วะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะ
ไปมัก
หกสูงจะได้สิบใบ
เออก็นั่นแหล้วคันแม่นข่อยได้ไล่ไปหกสูงอีกข่อยก็สิได้อีก
อันนี้ห้าใบ
บ่ว่าเด้อเบาแนวว่าแนวไรได้
เอาข่อยมักหกสูง
อันนี้เต็ง
หนึ่งสองสอง
ข่อยไป
สี่
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ลงหกห้าสองเซย หก
จำนี่ก็ละสามหมื่น
มันถือผู้เดียวเนาะ
หกหมื่น
หนึ่งสองสาม
ห่วย บ่หกหมื่นไหน
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ติงหกกับหมื่นหนึ่งหกสูงกับหมื่นหนึ่งก็หกหมื่นตัว
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สามหมื่นเนาะสามหมื่นเออแม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหูเดียวว่าหกหมื่นอย่าบอกให้ได้
อันนี้เท่าไหรแล้วเนี่ย
หกสูง
หกสูงห้าหมื่นบ่
หูเดียวว่าหกหมื่นอย่าบอกเงี้ยสิจ่ายเงิน
อย่าเบาอย่าเบาแห้งหลายเข้าใจบ่
สิจ่ายเองเพื่อเงิน
เออนะ
เอออย่าเบาแห้งหลาย
เดี๋ยวสิบ่หูจัก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอย่าสิเว้าแห้งคนสิได้ยิน
อืม อย่าเบาก็เบาในแม่เบาเบาอยู่ไหม
สิจ่ายเองเดี๋ยวมันคิดมาแต่มันแกะบ่หายหันเบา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 อยู่แล้ว
หก หกสี่
เอาอีกสี่ค่ะ
ได้กินน้ำสี่นี่แหละ
ดีแต่เพิ่นบ่ใส่หกสูง
แล้วสี่ว่ะ
มาแม่บาทนี่คันสิ
มา
เอ้า
มา
ปล่อยก็ว่าสันได้
อืมทับมันไว้เนี่ยหกสี่
อืม เอาสั่งโอเค อยดอกเอาก็อย่างของเจ้าของ
บ่แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบของข่อยเองพุ่น
ฮะ อืม อ๋อ เอาหาซีเอียวตัวเจ๊
อืม
กัน กัน
หกเอียวเอียวหกบ่หายเด้อืมเอา
ไปเปิดดู
เอาเปิด
เดี๋ยว ก็ว่าสิเนาะเอาเปิดไปดิ
เบิ้งข่อยเปิดเอง
เอา
สี่
สองเอียว
โดนแล้วเจ้าหกมาเม็ดแรกหกกับสามเอี่ยวโอ้ยข่อยโดนแล้วตำเอี่ยวว่าเป็นหยังเจ้าโดนติงหกแต่เจ้าอย่าตบมือแปะๆ
เป็นยัง บ่เป็นหยังเต็งหกซื่อ
นี่ดิข่อยกันอยู่นี่หกเอี่ยวนี่เห็นว่าข่อยได้ตัวกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ๆตัวนี้ตัว จำยามาไว้เจ็บตัว
เจ้าไปไล่เป็นติงหาแม่นบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
เจ้าโดนแล้ว เออ
สี่หก
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ย
กาแฟพอดี
ได้สองพันคอเหรอ
ตบมือแปะๆข่อยนึกว่าสิได้หลวงหลายๆเดี๋ยวข่อยสิไล่ออกข่อยสิไล่ออกเด้อหกสูงนี่เอ้
ในหมื่นเดียว
ตำเอียว
ยต่ำเอี่ยวนี่
มือหนึ่ง
หมื่นนะ
หมื่นหนึ่งเป็นสามหมื่น
อืม
อืม
สามหมื่นเจ้า
เท่าไรหมื่นเดียว
เจ้าเสียติงหก
สองหมื่น
สองหมื่นได้หมื่นหนึ่งหนึ่งสองสาม
ก็บอกว่าได้หมื่นเดียว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
เขาก็บอกแกแล้วว่าหมื่นเดียว
หมื่นเดียวหมื่นเดียวอยู่
เออ
เออพอก็บอกว่าหมื่นเดียว
ติ
อ่าหมื่นเดียว
ตบมือก็เอาก็กำลังใจตัวเองเนาะ
หมื่นเดียวกับหมื่นเดียว
ก็ต้อง
ตาเนี่ยคันบ่มีซีเดี๋ยวบ่กินข้าวโลด <laughs> สองเม็ดเบอร์อย่าพาเปิดนะ
บ่ได้เปิดสูตรออกมาซื้อๆอ่าเปิดเปิดแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาเจเอาไปเนี่ยเอาไปก่อน
บ่แล้วเสียก่อนคือกันนี่
ตัวก่อนนี่กันสิอืม
กันไว้
เกิด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หาสี่นี่มื้อนี้ใส่ ลุกขึ้นแล้วก็วางลง
เอาเอาอีก
เอาคืออยากเสียงสี่คำประกาศหาสี่บ่
เออ
เพิ่นมักหา
บางทีมันบ่มันสิบ่ลงสี่มันสิลงหา
เออเพิ่นมักหา
อือฮึ
เราก็ต้องได้
แล้วแต่มักแล้วแต่มัก
เท่าไหร่นี่
หกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบใช้ต่ำสี่หนึ่งสองสามสี่เพิ่มอีกสี่ใบ
โยนโกะขึ้นแล้วก็ทางลง
อืมหาสามนี่ใส่สี่สอง
อืม
มันต้องมีสี่ล่ะ เอาละบาทนี่กลางหาสี่บ่
อืมไป
ติ่งหาได้เลยสี่
เปิดดูสิ
มันมีดอกซี
ห้า
อะสี่อยู่ใส่ล่ะบ่มีมีแต่หาบ่มีหาก็ยังบ่มี
โอ้
โอ้
บ่มีจากอันเลย
ยโหบ่มีจักอ่าน
กักกับว่าเด้
เออ
เกลี้ยง
มันโยนโปกลงไปว่ามันสิโปกนี้สิ เพราะว่ามันสิพลิกเป็นหาเป็นหาก็เป็นได้มันไปหาห้กพุ่น
โอ ย มาแต่หกเด้อ
ก็ถึงมันก็บ่ออกหาหกให้ท่านแน่นอนจะได้กินอีกเออ
แม่น
จะไปกักของอื่นกับว่ากักละติ
เออใส่ไว้
เสียอะไรกักสามตำสามเติมไปซะเนี่ย
อืมบ่อยากมันปีนออกจากสีมันเป็นหาสอง
เฮโลมีแต่หก
หา
นี่มากลุก
เต็งไหมเอาไปติกสอง
อยากจะขวางออกจากเตียงหกไปใส่เตียงสอง
บอกของเรา เอามาจากหกเรา
พอละ
เอาเหี่ยวมาเต็งหาร คือเก่า
เอาจะเมื่อเบิ้งแล้วบัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกห้าสี่เอี่ยว เอาห้าตามไป
ทั้งหมดนะ ยกเว้นหกเอี่ยวนะ
อืม
นอกนั้นเอาหมดเลย ต้นยาวหกสูงเต็งหก ถ้ามันเกินหกสูงอ่ะ ไหลไปอยู่
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
หกศูนย์เต็งหกสี่ห้าหกโอเค
แมนหกสูงเต็งหก
อ่ะ
เออคันมันไหลคันมันเหลือจากไอ้หกสูงอ่ะ
เปิด
ไปอยู่สี่ห้าหก
อืมสองเดียว
เอียว
เอาละหกสูง
จัดการให้
ไม่มีใครถูกนะครับหกสูงเต็งหกครับ
เสียเต็งหก
เต็มเต็ม
เสียเต็งเต็งหกนะ
บ้าหกสูงพร้อม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หกสูง
เจ้าเอาไปใส่
ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
เดี๋ยวมากิน
อืม
ข้อยเอาเต็งสูงกับเต็งเอวติโอ้ยเต็งหกกับเต็งเอวติ
หนึ่งสองเต็งหกซื่อๆหนึ่งสองเออเต็งก็เต็งเอียวหนึ่งสอง
เต็งหก เออมันได้มีได้หกสูงเนี่ย
สิบ
เอาหกสูงข่อยไปเลยลงเด้
พอเอาหกพอเอาเต็งเอวมาเขาก็มาฝืนเส้น
แปดใบ
เออข่อยลงหกสูงอยู่
เกี่ยวเอาไปใส่อัน
แปดใบหรือเก้าใบล่ะ
แปดใบแปดใบที่ไหนหกใบ
ข่อยลงหกสูงอยู่หกสูงเต็งหก
แปดเก้าสิบเกี่ยวเอาไปอยู่แปดใบไปนับเบิ่งอยู่มือเจ้าอยู่
อืม แม่นแล้ว
เอาไปใส่
จะมาใส่หาตำกับเอียงกันนะกับซีเอียวน่ะเจ้าใส่น่ะ
เต็ง เต็งหกหมื่นหนึ่ง เออ
สี่เอียวเออเขาจะสี่เอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อื
เจ็ดแปดเก้าสิบ
มสิจ่ายแต่เต็งหกข่อยบ่ได้แล
หนึ่งส้องสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่เต็งหก
วเจ้เจ้า อืม
มันสิใบ
สิบแปดใบเนาะ
เต็งสูงสูงแปดใบบ่
แปดไป
แปดใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอา บ่ได้ยี่สิบใบติหกสูง
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
บ่หนา
เอ้า
ดีบิตข่อยสิบแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
บ่ได้ยี่สิบใบ ของแรกข่อยเอามาใส่หาสอง
เอ้าบ่แม่นบ่ข่อยบ่ได้หลายสี่ห้าหกเด้หกสูงกับต่ำเอี่ยวได้สิบแปดใบติ
เออ ก็ข่อยให้สิบแปดใบจะได้ได้อล่ะ
เอาบ่
เอออ๋อตำอ๋อนะ
มันก็แต่กี้มันหกสูงมันยี่สิบใบบ่แม่นบ่
ก็ยี่สิบหนึ่งสองสามสี่อ่ะแม่นอ่ะ
บ่แม่นต้นยาวเจ้าให้สิบแปดใบแต่ว่าอันนี้อันนี้มันอย่างละยี่สิบบ่แม่นบ่
เอออ่ะแต่ว่ายี่สิบใบเออครบแล้วให้แล้ว
โอ้ยก็สิลดลงลดลงให้ล่ะอันนี้ก็ได้
ลืมเขา
บ่ลงแล้วเนาะลืม
อันนี้มันยี่สิบใบนะมันแปด
ก็ยี่สิบใบแต่เก่าก็ได้
เออเออถูกต้องแล้วล่ะ
ลดเหลือสิบแปดวันนี้แหมลดลงลดลง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ต้นยาวนี่เจ้าให้สิบแปดใบ
อืมอืมแม่น
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ไอ้หกสูงต่ำเอี่ยวต่ำสองเดี๋ยวมันอย่างละยี่สิบ
เต็งหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเรียบร้อย
สองหมื่นบ่เนี่ย
เห็นอยู่แล้วเอาไปแยกใส่ซีเอียวหกใบแล้วก็เอามาใส่นี่เออใครอยู่คนนี้น้ำ
เอ๊
เดี๋ยวเราก็ลืมแล้ว
บ่แนมข่อยก็ก่อกล้องแหละข่อยลงอยู่
อะไรได้
อยากกลับมาบ่เห็น เอาอีกแล้วตัวเก่าอีกแล้วหก
ยอมเอาก่อน
อืมครับ
เสียแล้วนะ
เอาหาตามมาเอาจะมาสามใบ
จ้า
หาเอี่ยว
อ่าเอียวติเหลือยังเหลือสี่บ่
เบอร์สี่
เอาวะเจ๊
เอาดอก
อืมเอาไปก่อนรถ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบใบ
โอ้
เดี๋ยววันมีตำสันบ่
จังหวะใส่ไปสิสั่นล่ะเอา
เปิดรถปล่อย
สาม
พอเอาหนึ่งหากับเอาบ่หากับสี่บ่
ห้า
หาตัวเองเอาไปพี่บ่ามันยัง
พี่ห้าข่อยเอามา
อะไรเอามาเอามาพี่
ห้าข่อยเอา
อยู่ จะเอาไปบ่
เอามา
เออไป
เจ้าเอาหกกับสี่บ่แม่นบ่นี่
โอ้ผมก็ลืมไป
โอ้ยแม่ใหญ่นี่เพิ่นลงเพิ่นลืมไปแล้วเบอร์สะเพอแล้ว
เพิ่นเรียกเบิ่ง เพิ่น เพิ่นเรียกเบิ่งก็เลย
เปิด
อ๋อเปิดได้สั่น
เออ
ฝันไปเลย
ขอสี่แน่
เอา
สามสี่เอียวอืมสี่
ถึกตัวกัน หาบ่มีนะ
สามสี่จังว่าสามใบ
เออ
สามสี่เจ้าของข่อยตลอดสามสี่
อืม
อืม
สามใบหนึ่งดอกเฮ้ย
สามใบ
อืมสามใบ
ได้ตัวกันก็เอาเต็งหามา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้หลายเติบอยู่ดอกงาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
พอพอพอใส่นี่อยู่
อืมได้คืนทุน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเต็งต่ำสองหมื่น
เต็งหก ลดหกสูง ได้คืนทุนอยู่
สองหมื่นเอาไปหนึ่งหมื่นแปดของอย่าสามใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะเต็งต่ำ
สองใบเต็งสี่ เต็งสี่ไปเอาเจ้าวะ
เอาเต็กซี่จบเต็กซี่จักใบ
สิบใบ
เอาไป
ต่ำต่ำ
อืมตามตามของเรา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะต่ำต่ำเก้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาไหม อันนี้เรือกินอยู่ อันนี้เรือกิน
โอ้เจ๊คือแม่นแต่ละเจ๊
ต่ำเอียว
เรือกินเรือใส่อยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แม่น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 น่าเจ๊เนาะ
เอ็ด สองสามสี่ห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
จ้า โอเค นั่นแหละ
โอ้ย
นั่นเนี่ย
อืม
ยังง่ายตลอด
ภาษาขาเหียนเหียนกันยังยากซุปหมีขาเนี้ย
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
ยากขึ้นไปไว้
สี่ห้า
สี่สาม
ใส่
เจ็ด
เดียว
แปดเก้าสิบ
เขย่าก็ยังซีเป็นตาอยู่แท้เว้ย
สี่
ไม่อะไรขาเนี่ยโอ้โอ้โอ้มีจัง
เต็งบนแม่งกวางๆนี่บัดเอา
เนี่ยอีกบ้าง
หาตั้มมาเนี่ยไม่ต้องเล่นเยอะ
แยกหลายๆเหรอ
อยากได้เยอะ
ลงหน่อยๆยักหลายๆ
เอาไหมเจ๊
มันจะโดดออกมานะก็ว่าเอารอบคนเล่นแท่งตามปัน
ตามเหรอ
เออ
แม่นบ่
พอเล่นตามปันกูก็มองเกิดจังดีมาใส่แม่หกมันก็เบาโดดเออ
เอาเถอะนะ สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็สิแบ่งออกให้บัดหาเอา
เอาวันนี้ติงหามาติงสามวันนี้
อืมไป
ติงหามาติงสาม
เดี๋ยวหน่อยเดือหน่อยแล้วบัดนี้
ง่อย
ไปสิทึกเบ็ดก่อน
หามันสองสามมันจังไดล่ะ
ฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หา มันสองสามเองนี่ก็ได้หลายอยู่เด่น
หาเอาหาอย่างเนี่ยบ่มีมันไปเบิดซิดเด้
เบิ้งมานี่
จะเอายังไป
คอยสิเอา นี่นะ หาตั้มสองใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกหาเนาะ
หกใบ หาเอี้ยว
หกสี่
หกหาไว้หกสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสี่สองหกใบหกใบสองใบ
สิบสองไหม
เอาละบาทนี้ในโอกาสแล้วออกตัวแล้วสบายใจ เบิ้งบาทเจ
ห้า
หกสามเอี้ยววะเจ
เอี้ยว
หาอีหลีอ่ากับสีโอ้ยมาสองดอกก่อน โอ
ว้า
้ ยตาย
โอ้ยขอบคุณผู้รับเหมานะคะ
เรียบร้อยเลยข่อย เสียสามหมื่นทุนเจ้าของผมโอ้ย เปิดเห็นหาก้อนก็เรียบร้อยโลดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ว่าได้เต็งวะ ว่าเต็งสี่อยู่วะ
อืมจะเต็งยัง
สิบ
เจ้าเรียนยังไง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ในหกสี่บ่
เจ้า
เออหก
เจ็ด
เรียนหก
สี่
แปด
สี่
สี่สองว่าได้เต็งเหรอ
เก้าสิบ หนึ่งสอง
มาแล้ว
อ่า
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาสามหมื่น
โอเคโอเคโอเค
สามหมื่น
โอ้ หามาสองเมนอีหลี